สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะมาสอนทำของเล่นง่ายๆจากกระดาษพับแบบ Origami เลยนี่เห็นไหมคะ รูปทรงหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราเล่นนะคะ มันก็จะหมุนแบบนี้เลยนี่เห็นไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ ก่อนอื่นให้เราเตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสมา1แผ่นนะคะ วันนี้น้องหมูใช้เป็นขนาด 15 คูณ 15 นะคะ ด้านคูณด้านขนาด 15 คูณ 15 นะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพับครึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับขอบด้านล่างนะคะ ขึ้นชนขอบขีดด้านบนค่ะ พับเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ พับขอบด้านล่างขึ้นแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยค่ะ ทางด้านขวาและด้านซ้ายค่ะ รีดให้เนียบๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำมุมสามเหลี่ยมด้านล่างนะคะ ขึ้นชนจุดตรงกลางด้านบนค่ะ นี่เห็นไหมคะ ขึ้นในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำมุมทางด้านขวานะคะ เข้ามาชนขีดรอยพับด้านในค่ะ พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ พับสามเหลี่ยมขึ้นไป จากนั้นเราก็รีดเลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะทุกคน พับเข้ามาทั้งสองข้าง จากนั้นนะคะ ให้เรานำขอบด้านขวานะคะ พับเข้ามาเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ พับขอบเข้ามาแบบนี้ค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งด้านขวาและด้านซ้ายนะคะ พับเข้ามาค่ะ เห็นไหมคะ มันจะอยู่ในรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เมื่อเราพับเข้ามาแล้ว จากนั้นนะคะ ให้เราพับครึ่งอีกหนึ่งทบค่ะ พับครึ่งอีกหนึ่งทบนะคะ นี่เห็นไหมคะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำมุมที่เปิดได้นะคะ อยู่ด้านบนนะคะ จากนั้นให้เราพับมุมสามเหลี่ยมด้านบนนะคะ พับลงมาเล็กน้อยค่ะ นี่เห็นไหมคะ พับลงมาตรงๆเลยนะคะ นี่ พับลงมาตรงๆในลักษณะนี้เลย พับแบบนี้ทั้งสองข้างเลยค่ะ พับให้เท่าๆกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเปิดออกค่ะ เปิดมุมออกนะคะ โดยใช้นิ้วทั้งสองอันนะคะ เปิดออกตรงๆนะคะ จากนั้นมันก็อ้าออกแบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ สำหรับของเล่นกระดาษหมุนได้นะคะ ทำเองง่ายๆ ทำพับแบบ Origami ไม่ใช้กาวไม่ใช้กรรไกรนะคะ นี่เวลาเราเล่นนะคะ เราก็จะใช้2นิ้วนะคะ เป็นนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ จับไปที่มุมแหลมแบบนี้นะคะ จับไปตรงๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราค่อยๆเหวี่ยงค่ะ จะเหวี่ยงไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะหมุนแบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ